ก็สวัสดีลูกหลาน นะวันนี้ก็เป็น วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2568 นะก็เป็นอีกหนึ่งวัน นะเราก็มาเดินจงกรม นะก็บ่ายฝ่าแล้ว นะบ่าย 3บ่าย 4แล้ว ก็มาเดินจงกรม นะก็พอดี อากาศก็หนาวมาก นะอุณหภูมิก็7องศา นะก็คิดเอาเองกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง นะก็พอดี พวกเราทุกคนเนี่ยนะเกิดมาเป็นมนุษย์ นะก็ เป็นบ่วงเป็นกรรม นะของตัวเราเอง นะกรรมต่างๆเราเป็นผู้สร้าง นะบ่วงกรรมทั้งหลายเนี่ยที่ฉุดดึงเราไว้ ทั้งกรรมดี นะแล้วก็กรรมไม่ดี นะเราเป็นผู้สร้าง นะการเป็นผู้สร้างก็คือ สร้างทั้งดีและไม่ดี บางท่านก็พยายามหลีกเลี่ยง สิ่งที่ไม่ดี บางท่านก็พยายาม ทำมาหากินไปเรื่อย นะล้วนแล้วแต่เป็นกรรม ที่เลี้ยงกาย เลี้ยงตัวตนของตนเอง นะเรามีหน้าที่คือต้องเลี้ยงตนเอง นะมีหน้าที่ที่จะต้องทนุบำรุง ครอบครัวตนเอง นะแต่เราลองมาพิจารณาดูว่าการเลี้ยงตนเองนะไม่ใช่สิ่งที่ผิด นะเป็นสิ่งที่สมควร นะแต่ว่าเราก็จะต้องเลี้ยงจิตวิญญาณเราด้วย นะเลี้ยงจิตวิญญาณเราเนี่ยเราก็ เชิดชูบูชา คุณพระรัตนตรัย นะบิดามารดาเป็นต้น นะการมีความเคารพ ต่อผู้มีคุณ ถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐ นะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้ ยั่งยืนอะไร นะแต่ว่าอย่างน้อยๆในชีวิตหนึ่ง ที่ได้เกิดมาเนี่ย นะก็ล้วนแล้วแต่เป็นกลของกรรมทั้งนั้น นะกรรมเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเรา นะกรรมเป็นผู้ ขีดเส้นทางให้เรา นะเรา อยากจะพ้นมันเราก็ต้องรู้เส้นทางของกรรม รู้เส้นทางของกลของกรรม นะเพื่อจะได้ เอาชีวิตรอด นะเพื่อชาติหน้าฉันใดเนี่ยนะถ้าเรามีโอกาส นะได้กำเนิดเกิดมา เราก็จะได้ ไม่เป็นทุกข์ นะจะไม่เป็นทุกข์มาก นะแต่ทุกคนก็มีทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีทุกข์ทั้งนั้นแต่ทุกข์ก็จะน้อยลง นะเพราะว่าเราทำกรรมดี ทำแต่สิ่งที่ดี นะให้กับชีวิตตนเอง นะเพราะว่าชีวิตตนเองเนี่ยเราเป็นผู้กำหนดมัน ในชาติปัจจุบัน นะชาติต่อไปในภายหน้าเมื่อได้เกิดมาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำกรรมดีไว้น้อยหรือทำกรรมไม่ดีไว้มาก นะมันก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราทำนั่นแหละ นะแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ย นะเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย นะก็เป็นทาสของกรรมทั้งนั้น กรรมดี หรือกรรมไม่ดี นะเราก็ต้องตกอยู่ตรงเนี้ย นะเราจะทำยังไงกับชีวิตนะเพื่อจะให้พ้นจากกรรม กรรมคำเดียวเนี่ยมันแบ่งเป็นสองประเด็น คือกรรมดีกับกรรมชั่ว นะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย จะเลือกทางไหน ถ้าเลือกกรรมดี ชาติต่อไปเราก็ทุกข์น้อยลง แต่ถ้าเลือกกรรมไม่ดี ชาติต่อไปเราก็ทุกข์มาก นะบางท่านก็อาจจะ ทำทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี นะก็ เป็นอันหวังได้ นะว่า จะได้ทั้งสุขและทุกข์ ปะปนกัน นะมันก็ ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่เวลากรรมมันให้ผลน่ะ ถ้ากรรมดี นะมันก็ให้ผลแบบโลดโผนเหมือนกัน นะให้ผลโลดโผนให้ผล ที่เราเนี่ยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะจนกระทั่งบางทีก็ลืมทำบุญ ใส่บาตรลืมรักษาศีลก็มี นะเพราะว่าหลงในกรรมดี นะส่วนกรรมไม่ดี มันก็ให้ผลเป็นทุกข์ นะให้การเจ็บป่วย นะให้การทุกข์ทรมาน นะบางคนก็เป็นโรคนั้นโรคนี้ นะเป็นสิ่งที่มนุษย์หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะเรื่องเจ็บป่วยเนี่ยมนุษย์ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นะเพราะว่ากรรมมันเป็นธรรมชาติ นะกรรมมันเป็นวิถีชีวิตเมื่อใดก็ตามที่เกิด นะย่อมต้องอยู่ในบ่วงกรรมทั้งนั้น นะไม่มีใคร ในโลกนี้นะที่จะไม่เจอ ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีต้องเจอทั้งนั้น จะทำดีแค่ไหนคนจะไม่นินทาเลยก็ไม่มี นะไม่มี ยิ่งทำชั่วนี่ไม่ต้องพูดถึง นะยิ่งหนัก นะยิ่งมีคน พยาบาทหนัก นะคิดแก้แค้นพยาบาทอาฆาต อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา เพราะว่าชีวิตมันเป็นของเรา นะเราเป็นผู้สร้างมัน สร้างวาสนาด้วยตนเอง นะถ้าเรารู้เราเข้าใจวาสนาเราอะนะเรารู้ว่าเรามาเนี่ย นะเป็นอย่างเงี้ย เราลองพิจารณาดูว่าเรารู้ว่าชาติเนี้ยนะ เราเข้าใจมัน เข้าใจวิถีของมัน เราจะทำยังไงกับชีวิตนะ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดในชีวิต มันนะพยายามให้ศีล เนี่ยมันอยู่ พยายามให้ทาน พยายามรักษาสมาธินั่งสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน บ่อยๆนะเพื่อชีวิตเนี่ย นะมันจะได้ทุกข์น้อยลง นะแล้วก็วาสนาเราก็จะดีขึ้น นะถ้าเราทำแบบนี้ แต่ถ้าเราทำแต่กรรมไม่ดีนะ ถ้าบังเอิญได้เกิดมาเนี่ย นะ เราก็จะเจอแต่เรื่องไม่ดี นะมีคนอาฆาตพยาบาทมาดร้าย นะติดคุกติดตาราง ถูกใส่ร้ายถูกคดโกง ถูกแย่งชิง นะเป็นอยู่อย่างนั้นสารพัดสารเพ กับชีวิต ที่จะรุมเร้าเข้ามาเพราะว่ากรรมนั่นเอง นะกรรมมันเป็นผล นะผลการกระทำนะที่เราทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมเหล่านี้ นะมนุษย์เมื่อเกิดมาแล้วต้อง มีกรรมมาเป็นกำเนิด นะมีกรรมเป็นที่ตั้ง นะมีสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งพา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็น คนเจ็บคนป่วยตามที่ต่างๆนะการเจ็บป่วยก็แตกต่างกัน นะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโรคนั้นโรคนี้ก็แตกต่างกันเห็นไหม เนี่ยมันแตกต่างกันเพราะเจตนานั่นเองเจตนาของกรรม นะ เจตนาของกรรมที่เราเจตนาน้อยเจตนามาก นะบางคนดูเหมือนผิดก็อาจจะไม่ผิดบางคนดูเหมือนไม่ผิดก็อาจจะผิด นะเพราะขึ้นอยู่กับเจตนานั่นเอง นะนี่แหละบ่วงกรรม นะกลของกรรม นะกรรมจึงลวงเราไว้ ลวงให้เราเนี่ยยึดในความสุข นะยึดในหน้าที่การงาน นะมันยึดเราทุกอย่าง จนกระทั่งเราไม่มีโอกาสไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาให้กับชีวิตจิตวิญญาณตนเอง นะเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มาหลอกมาล่อเรา ทั้งที่เราจะน่าจะมีโอกาสที่ จะรู้จักตนเองมีโอกาสที่จะทำคุณงามความดี มีโอกาสที่จะเข้าสมาธินั่งสมาธิ นะวิปัสสนา นะเพื่อ จะได้รู้ถึงโทษ ต่างๆนะเพื่อจะได้เข้าถึงเพื่อจะได้หลุดพ้น นะแต่ว่า ตรงกันข้าม กลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้ มาฉุดมาดึงให้เราหลง นะนี่แหละกลกรรม กลของกรรม ครั้นเราจะไม่เอาอะไรเลย นะพอเราเข้าใจมันปุ๊บเราจะไม่เอาอะไรเลย มันก็มีการวิตกเกิดขึ้นอีกแหละ จะรู้สึกวิตกว่าเอ้ยทำไมเอาอะไรเลยกูจะเอาที่ไหนกินอย่างเงี้ย นะจะเอาที่ไหนมากินแล้วจะมั่งจะมีอย่างเขาได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม สุดท้ายก็ไปตก นะไปตกสู่บ่วงของกรรม นะกรรมมันก็เลยดึงเรามานะมันก็เดี๋ยวเอายศถาบรรดาศักดิ์เอาลาภสรรเสริญมาให้ นะเห็นไหมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยหลงไปอีก ออกไม่ได้สักที เนี่ยเห็นไหมการไม่มีนะไม่ผิด นะ ผู้ที่รู้จักคำว่าเพียงพอ นะดำเนินชีวิตด้วยสายกลาง นะรู้จักเพียงพอ นะรู้จักทำหน้าที่ของตนเองรู้จักเพียงพอ นะเพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อให้จิตวิญญาณเนี่ยสูงขึ้น นะมันจะมีน้อยก็ตามมีมากก็ตาม เราก็ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมัน รีบเร่งตนเอง นะเข้าใจ สังขารตนเองเข้าใจจิตวิญญาณตนเองให้ได้มากที่สุด นะเพื่ออะไร ก็เพื่อตัวเรานี่แหละ นะการไม่มีก็ไม่ใช่ความผิด การมีมากก็ไม่ใช่ความผิด นะมันอยู่ที่ความปรารถนาของเรานะเราปรารถนาจะมีมากมีอะไรพอมันเป็นจริงๆปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือการยึดถือ การสละละวางเนี่ยก็เป็นไปได้ยาก นะเมื่อมันเป็นไปได้ยากเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยห่าง นะหรือบางคนก็อาจจะมี นะมีแล้วก็เขาก็ไม่ประมาทบางคนน่ะ ยิ่งมีมากเขาก็ยิ่งทำบุญมาก นะเปรียบเสมือนมาสว่าง กับสว่าง นะเขาจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกลของกรรมเนี่ยมันเป็นปริศนา นะเป็นปริศนามาตลอดนะปริศนาธรรมเราเนี่ย มันเป็น มาตลอด ใครก็ตามที่แก้มันได้ ใครก็ตามที่เข้าใจ บ่วงของกรรมใครก็ตามที่เข้าใจปริศนาเหล่านี้ นะปริศนาธรรมเหล่านี้ บุคคลผู้นั้นก็จะสามารถ ออกได้ สามารถดำเนินชีวิต ให้พ้นจากมันได้ นะก็ นี่แหละนะวันนี้ก็ อยากบอกลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา นะพยายามนะพยายามละวาง นะให้ได้มากที่สุด นะไม่ต้องไปคำนึงว่า มันจะมีน้อยมีมาก นะให้หมั่นเพียรหมั่นทำ มีน้อยเราก็ทำน้อย มีมากเราก็ทำแต่พอสมควรพอไม่ให้เราเป็นทุกข์ นะความปรารถนาของเราเนี่ย สำคัญมากเราปรารถนาทางไหน มันก็จะได้ทางนั้น นะที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ การอธิษฐานความปรารถนา นะมันมีความสำคัญต่อจิตและวิญญาณเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราจึงอยากบอก นะลูกหลาน ขอให้ดำเนินชีวิต อย่าประมาท ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ นะให้ยึดถือศีลธรรมมั่ง นะเวลาเนี่ยมันเหลือน้อย นะเราไม่รู้ว่าอีกกี่วัน อาจจะอีกไม่นานนะทั้งสงครามโลก ทั้งสิ่งต่างๆนะก็เริ่มจะปะทุขึ้นหลายๆที่แล้ว นะเวลาเรา ก็จะเริ่มมีน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากบอกอยากเตือนลูกหลานอย่าประมาทในชีวิต ให้มันทำกรรมดีให้ได้มากที่สุด นะแล้วก็ต้องขอบใจลูกหลานที่ติดตาม นะแล้วก็กดติดตาม กดชอบกดแชร์ไปให้ญาติพี่น้อง นะได้ดูได้ฟังกัน นะนี่ความปรารถนาดีของเรานะเราปรารถนาดีจริงๆนะเราไม่ได้หวังเอาหน้าเอาตาอะไร นะว่าชีวิตเราเองก็เหมือนกัน เราก็ไม่รู้จะอยู่อีกกี่วัน นะก็บอกไม่ได้ รู้แต่ว่าตอนมีลมหายใจเนี่ยจะพยายามทำดีที่สุด นะจะพยายามให้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ตนเองมีความเข้าใจ นะเราก็ปรารถนาอย่างนี้แหละนะปรารถนาดีจริงๆนะไม่ไปหวังเอายศถาบรรดาศักดิ์อะไรกับใคร นะเราก็หวังว่าขอให้ชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่รอดปลอดภัย มั่งมีสีสุขเราก็ดีใจละ เอาละก็ นะคลิปนี้นะก็ ขอให้ลูกหลานโชคดีมีสุขโชคดีมีชัยกันเด้อนะก็ขอ ให้เจริญเจริญในธรรมกันทุกคน นะทุกรูปทุกนาม เทินสาธุสาธุสาธุ